สวัสดีครับ ร้าน A-SOUND SHOP นะครับผมก็ ลูกค้าหลายคนถามตัวของ ดีแม็ก สองพันยี่สิบ หรือว่า มิวเอ็ก สองพันยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง นะครับ เป็นชุดพุทสตาร์ทตรงรุ่นนะครับ ตัวนี้ไม่ต้องตัดต่อสายไฟนะครับ เป็นปลั๊ก แอนด์ เพ เสียบปลั๊กใช้งานได้เลยนะครับ แล้วก็ ตัวนี้ลูกลูกค้าได้เป็นระบบศูนย์นะครับผม ก็คืออยากเพิ่มมือเปิดนะครับ มือเปิดนี้เป็นของแท้นะครับ ของแท้เบิกเลยนะครับ เอ่อของแท้จะเปลี่ยนชิ้นหนึ่งก็ได้ เปลี่ยนสี่อันก็ได้นะครับ แล้วแต่ว่าของแท้ก็จะมีเป็นสีตัวรถก็มีนะครับ สั่งได้ว่าจะเอาเป็นสีตัวรถหรือเอาเป็นแบบชุบนะครับ อ่า ดูการทำงานครับ ตอนนี้อ่ารถล็อกอยู่นะครับ รีโมทอยู่ใกล้รถนะครับ กดปลดล็อก อ่า เสียงปลดล็อกนะครับ นี่ครับสังเกตครับนี้รถเปิดแล้วนะครับ นี่ไฟปุ่มสตาร์ทติด ก็คือกดสตาร์ทได้เลย เปิดประตูกดสตาร์ทได้เลยนะครับ ก็คือกดแช่ไปเลยก็ได้ อ่า นี่คือสตาร์ทเครื่องให้ดูนะครับ เห็นว่าเครื่องติดแล้ว อ่า ดับเครื่อง อ่า แล้วก็ล็อกรถ จะล็อกผ่านรีโมทหรือล็อกผ่านปุ่มข้างประตูก็ได้นะครับ อ่า นี่คือล็อกนะครับ สัญญาณล็อก อ่า เดี๋ยวนี้ผมเอารีโมทออกห่าง อ่า เดินออกไปข้างนอกนะครับ นี่ถือรีโมทเดินออกไปข้างนอกนะครับ คือรีโมทไม่อยู่ใกล้รถแล้วนะครับ อ่า แล้วเราก็กดดูนะครับ นี่กดไม่ได้แล้วนะครับ กดไม่ได้แล้ว เปิดล็อกไม่ได้แล้วนะครับ คือระบบเดียวกับศูนย์เลยนะครับ แล้วก็เป็นปลั๊ก แอนด์ เพ ครับ ก็คือเสียบปลั๊กแบบนี้ใช้งานได้เลยนะครับ อ่า จะกดสตาร์ทในรถก็กดไม่ได้นะครับ นี่กดแช่ให้ดูเลยครับ ไม่ติดนะครับ กดไม่ได้ครับ อ่า เดินเข้ามาครับ แล้วก็เดี๋ยวเอารีโมทเดินเข้ามาคืนนะครับ อ่า รีโมทเดินเข้ามาคืนนะครับ กดปลดล็อก นี่เห็นไหมครับ กดล็อกได้แล้วนะครับ กดสตาร์ทได้เลย เปิดประตูกดสตาร์ทได้เลยครับ ก็คือจะเป็นระบบเดียวกับของศูนย์เลยนะครับผม นี่รถสตาร์ทเครื่องแล้วครับ เป็นสีแดง นี่เป็นปลั๊ก แอนด์ เพ นะครับ ไม่มีการตัดต่อสายไฟนะครับ ในชุดนะครับ มันจะมีปุ่มกดให้หนึ่งตัว แบบสั้นแบบยาวเลือกได้ครับ ถ้าเป็น รถมีพื้นที่ใส่ก็ใส่ใส่แบบยาวได้เลยนะครับ แล้วก็มีเสารับสัญญาณนะครับสองตัว อ่า ทั้งหมดสามตัวเสารับสัญญาณนะครับ แล้วก็ชุดปลั๊ก แอนด์ เพ นะครับ เสียบกับตัวรถได้เลย ไม่ต้องตัดต่อสายไฟนะครับ ทั้งหมดนี่ครับหนึ่ง สองชุดนะครับ แล้วก็ส่วนมือเปิดเนี่ยลูกค้าจะเพิ่มหรือไม่เพิ่มก็ได้ หรือจะเพิ่มแค่ชิ้นหนึ่งนะครับแต่ถ้าไม่เพิ่มมือเปิดมันก็จะเป็นระบบ auto lock นะครับผม ระบบ auto lock ก็คือเดินออกห่างรถล็อกเองครับ เดินเข้าใกล้รถปลดล็อกนะครับ แต่ถ้าเป็นตัวนี้ก็จะเป็นระบบเดียวกับของศูนย์นะครับ จะเปลี่ยนเป็นครบชุดหรือจะเปลี่ยนเป็นชิ้นหนึ่งก็ได้นะครับ อ่าอันนี้รถสตาร์ทเครื่องดู ดับผ่านตัวรีโมท รีโมทก็ตัวนี้จะเป็นเพิ่มนะครับ ไม่ได้อยู่ในชุดนะครับ ก็คือเพิ่มความสวยงามนะครับ ดับผ่านรีโมท อ่าโอเคลืมปลดล็อกก่อนนะครับ ดับผ่านรีโมท ดับเครื่องนะครับ หรือ สตาร์ทผ่านตรงนี้ก็ได้นะครับ อันนี้คือสตาร์ทผ่านรีโมท แอล อี ดี นะครับ นี่เป็นสีแดงแล้วนะครับ ดับดับจากตัวไหนก็ได้ครับตัว แอล อี ดี ก็ได้ตัวนี้ก็ได้นะครับดับผ่านตัวนี้ นี่นะครับ ก็ลงประตูกดล็อกรถนี่ รถล็อกนะครับปลดล็อก ล็อกรถ เดินรีโมทให้ดูอีกรอบหนึ่งอ่ะ นี่ถือรีโมทเดินออกออกนอกรถนะครับ รถล็อกอยู่แล้วนะครับ เดินออกไปครับรถก็ไม่สามารถกดได้แล้วนะครับ โอเค นี่นะครับ ซ้ายขวามือเปิดประตูแยกกันนะครับ นี่พอรีโมทเดินเข้ามานะครับ ก็สามารถกดได้เลย ล็อกรถปลดล็อกนะครับ นี่นะครับผม เป็นปลั๊กตรงรุ่นนะครับไม่มีการแปลงไม่มีการตัดต่อนะครับเป็นปลั๊ก เอ็น พี เลยครับตัวนี้ก็เสียบออกจากกล่องได้เลยนะครับตัวมือเปิดนะครับไม่มีการแปลงดีเลย์อะไรนะครับก็คือสายออกมาจากมือเปิดแล้วก็มาเข้ากล่องได้เลยนะครับ โอเคก็ประมาณนี้ครับ สนใจแบบนี้ก็ทักมาสอบถามได้ครับผม เบอร์โทรนะครับศูนย์ หก ห้า สาม สอง สี่ หก ห้า สอง หกนะครับผมร้าน A-SOUND SHOP โคราชนะครับสวัสดีครับ